คนเราส่วนใหญ่ไม่ว่าการใช้ชีวิตประจำวันชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตธุรกิจการงานเนี่ยก็มักจะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราไม่มีโชคเลยเราไม่โชคดีเหมือนคนนั้นทำไงเราถึงจะมีโชคได้บ้างเนี่ยที่ชีวิตเราเป็นแบบนี้เพราะเราเป็นคนโชคร้ายหรือไม่โชคดีเลยวันนี้จะแบ่งปันเคล็ดลับที่สามารถทำให้เราเป็นคนโชคดีได้นะทั้งหมดมีห้าเคล็ดลับด้วยกัน ข้อที่หนึ่งนะครับรู้ความต้องการของตัวเองจริงๆบางคนบ่นว่าไม่ถูกหวยเลยแต่ข้อเท็จจริงก็คือไม่เคยซื้อหวยนั่นหมายถึงว่าบางคนก็บ่นว่าชีวิตไม่มีโชคเลยทั้งที่ไม่รู้ว่าโชคที่ตัวเองต้องการเนี่ยมันคืออะไรดังนั้นจุดเริ่มต้นก็คือต้องรู้ความต้องการของตัวเองจริงๆทีนี้ความต้องการมันมีคำว่าจริงๆมาเกี่ยวข้องนั่นหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่พูดออกมาได้ว่าต้องการอะไรแต่อาจจะพูดแค่ปากไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆมีคำพูดบอกนะครับว่าจงระวังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเพราะคุณจะได้สิ่งนั้นไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณพูดออกมาหลายคนต้องการลดน้ำหนักประกาศหรือว่าจะลดน้ำหนักลงสิบกิโลแต่ก็ยังคงกินอาหารแบบอิ่มอร่อยทุกมื้อเนี่ยนั่นแปลว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆไม่ใช่การลดน้ำหนักแต่เป็นการกินแบบอิ่มอร่อยเหมือนปกติธรรมดาดังนั้นข้อที่หนึ่งคือรู้สิ่งที่คุณต้องการจริงๆจงระวังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเพราะคุณจะได้สิ่งนั้นหลายคนอาจจะสงสัยอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆวัดง่ายๆครับสิ่งที่เราต้องการจริงๆเราจะมีการตัดสินใจลงมือทำพฤติกรรมต่างๆจะต้องสอดคล้องในการทำให้เราไปสู่จุดนั้นเช่นถ้าเราต้องการเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นอยากจะเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้อยากจะบรรลุเป้าหมายเรื่องธุรกิจนั้นธุรกิจนี้กิจวัตรประจำวันของเรากิจกรรมที่เราทำมันจะต้องมีเรื่องของการตัดสินใจเรียนรู้ในเรื่องนั้นมีชั่วโมงการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องและมีการตัดสินใจไปสู่การกระทำเรื่องนั้นอย่างนี้เรียกว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆข้อที่สองนะครับมีกรอบความคิดที่ส่งเสริมชีวิตกรอบความคิดถ้าภาษาที่เราฟังกันบ่อยๆก็คือ mindset นี่แหละ mindset นี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยถ้าเรามี mindset แบบตายตัวก็คือเฮ้ยเราโตไม่ได้หรอกเราสำเร็จไม่ได้หรอกเราเป็นคนไม่มีโชคหรอกกรอบความคิดนี้เนี่ยจะจำกัดตัวเราในขณะเดียวกันถ้าเรามีกรอบความคิดแบบเติบโตเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้ได้พัฒนาได้เราก็เป็นคนที่เรียนรู้และพัฒนาได้ถ้าเราเรียนรู้พัฒนาแล้วลงมือทำต่อเนื่องชีวิตเราก็จะก้าวหน้าได้นี่คือกรอบความคิดสำคัญเลยดังนั้นถ้าเราอยู่กับกรอบความคิดที่ทำร้ายเราอยู่เราต้องรีบเปลี่ยนแปลงและจัดการตัวเองให้มีกรอบความคิดแบบเติบโตกรอบความคิดแบบส่งเสริมตัวเราเพื่อทำให้เราเลือกทำสิ่งที่มันดีแต่ถ้ากรอบความคิดแบบสกัดตัวเองอะเราจะไปเลือกทำแต่สิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งเราใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์หรือมีพฤติกรรมที่มันทำร้ายอนาคตของเราเราจะอยู่กับความพึงพอใจระยะสั้นๆสนุกไป วันๆในขณะที่เรื่องอนาคตมันอาจจะต้องมีความเจ็บปวดมีความอึดอัดใจในระยะเบื้องต้นเนี่ยเราต้องฝ่าด่านตรงนี้ให้ได้และใส่ความเชื่อในการส่งเสริมตัวเองเพื่อเคลื่อนไปข้างหน้ารวมถึงกรอบความคิดแบบเปิดรับสิ่งใหม่ๆอย่าเป็นคนแบบปิดกั้นคิดว่าเราดีพอละแค่นี้คือดีที่สุดเป็นเวอร์ชัน the best ไม่สามารถดีกว่านี้ได้เราเปิดรับเปิดรับฟังเปิดรับการเรียนรู้และเปิดมุมมองต่อโอกาสใหม่ๆก็จะส่งเสริมชีวิตเราได้นอกจากนั้นยังมีกรอบความคิดแบบมองคนอื่นเป็นคนไม่ใช่มองคนอื่นเป็นวัตถุเป็นเครื่องมือที่จะมาสนับสนุนมา support ให้เราสำเร็จให้เรา win อยู่ฝ่ายเดียวเราต้องมองคนด้วยกรอบความคิดที่คนก็มีความปรารถนามีความหวังมีความรู้สึกเหมือนเราและมองเขาเข้าใจเขาจนจับมือร่วมกันเพื่อสร้าง win-win ในชีวิตไปด้วยกันถ้าเรามีข้อนี้เนี่ยจะส่งเสริมทำให้พลังงานของเราในการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่มา support ชีวิตเราเนี่ยมันจะเอื้อต่อเนื่องแล้วก็สอดคล้องต้องกันตลอดเวลาข้อต่อมาข้อที่สามนะครับมีอุปนิสัยที่เป็นรากฐานในการสร้างชีวิตชีวิตของทุกๆคนเนี่ยมันมีรากฐานมาจากอุปนิสัยถ้าเรามีอุปนิสัยที่แย่ๆก็เหมือนกับบ้านที่มีรากฐานแย่ๆมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับดังนั้นอุปนิสัยหลักๆที่จำเป็นมากๆเป็นรากฐานสำคัญเลยอุปนิสัยแรกนั่นคือเป็นคนมีความรับผิดชอบนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันนี่แหละยืดอกรับผิดชอบเพื่อที่เราจะปรับปรุงแก้ไขจากจุดเริ่มต้นคือตัวเราเพราะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่มีโชคเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตก็จะโทษสิ่งข้างนอกนะกล่าวโทษมีข้ออ้างสารพัดการอ้างไปอ้างมาหมายถึงว่าเราไม่ต้องรับผิดชอบเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็ทำให้ชีวิตเราเสียจังหวะแล้วก็หมดโอกาสในการพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นนอกจากนั้นเรื่องนิสัยสำคัญเนี่ยยังมีนิสัยเรื่องของการเรียนรู้ต่อเนื่องความทุ่มเททำงานหนักและเป็นคนที่สามารถเข้ากับผู้อื่นได้การมีน้ำจิตน้ำใจการมีความเป็นธรรมในการอยู่ร่วมกันเนี่ยนิสัยชุดเหล่านี้เนี่ยเป็นอุปนิสัยสำคัญสำหรับคนที่จะกลายเป็นคนโชคดีแต่ก่อนที่จะกลับไปฟังคลิปกันนะครับผมมีความตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า One Man Show จากการที่ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่การเป็นลูกจ้างและเป็นผู้ประกอบการที่สามารถนำพาบริษัทไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมรู้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากเราคนเดียวองค์ประกอบสำคัญมากๆก็คือเรื่องของคนทั้งหมดนี้ได้ถูกถอดบทเรียนไว้ห้าสิบบทเรียนเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้และใช้มาห้าสิบกว่าปีจนชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับสนนราคาหนังสือเล่มนี้แค่สองร้อยแปดสิบห้าบาทนะห้าสิบบทเรียนเฉลี่ยบทเรียนหนึ่งประมาณห้าบาทกว่าๆแล้วผมมั่นใจว่าห้าบาทกว่าๆนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของต ทุกๆคนอย่างแน่นอนและถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสามารถกดเพื่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลยข้อต่อมาข้อที่สี่นะครับอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีในที่นี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะแต่สิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เราอยู่ด้วยถ้าเราไปเจอกลุ่มคนที่มันคิดแย่ๆที่มันมีชีวิตมีนิสัยแย่ๆมีนิสัยทำลายการใช้เวลาทำลายอนาคตตัวเองแล้วเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีโชคดีมันก็ลดน้อยถอยลงละดังนั้นเราจึงต้องเป็นคนเลือกสิ่งแวดล้อมด้วยและที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราจะต้องเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีของคนอื่นนี่คือจุดเริ่มต้นของเราคือการเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยยังรวมความไปถึงเราสามารถเป็นคนคิดบวกท่ามกลางคนคิดลบได้ด้วยนี่หมายถึงว่าเราจงมีจุดยืนทางความคิดของตัวเองอะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่แล้วแต่สิ่งแวดล้อมพาไปเราจะต้องมีจุดยืนมีหลักในการยืนของเราเพื่อเป็นสารตั้งต้นในการนำพาชีวิตเราและชีวิตผู้คนไปสู่ทิศทางใหม่ไม่ใช่ทิศทางลบๆของสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับเป็นตัวจริงในเส้นทางที่เราเลือกหมายถึงว่าคนที่จะโชคดีเนี่ยจะต้องเป็นตัวจริงในงานที่เลือกทำในธุรกิจที่เลือกทำถ้าเราเป็นตัวสำรองไม่มีตัวตนหรือเป็นตัวปลอมไปแอบแอบแฝงแฝงอยู่เนี่ยเราจะไม่มีวันมีเอกลักษณ์ชัดเจนที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นเราจะไม่มีวันสร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นและแตกต่างคนที่เป็นคนโชคดีจะต้องสามารถสร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นและแตกต่างการที่จะสร้างผลลัพธ์แบบนั้นได้เราต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราเพิ่งจะเริ่มต้นในสิ่งที่เราทำแล้วเราจะกลายเป็นตัวจริงได้ยังไงมีขั้นตอนง่ายๆที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นตัวจริงในทางที่เลือกได้นั่นก็คือแม้เราจะเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยแต่เราก็ต้องมีเรื่องของจินตนาการจินตภาพนะเรื่องของวิสัยทัศน์ในความเป็นตัวเราหรือวิสัยทัศน์ในธุรกิจที่เราทำพร้อมกับการทำความเข้าใจมาระดับหนึ่งอย่าไปเล่นในสังเวียนที่เราไม่รู้เรื่องเลยเราจำเป็นต้องมีความเข้าใจองค์ประกอบต่างๆของธุรกิจของงานที่เราเกี่ยวข้องจากนั้นเรียนรู้ศึกษาแล้วใส่ความเชื่อเข้าไปทดลองคิดแนวทางต่างๆจากนั้นเอาแนวทางนั้นไปลองทำดูเมื่อเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มได้ผลเว้ยมีกระแสตอบรับจากเพื่อนวงในจากตลาดข้างนอกค่อยๆตอบรับเพิ่มนั่นแปลว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ถ้าทำไปแล้วยังไม่ได้ผลยังไม่ใช่ข้อสรุปว่าเราไม่ใช่ตัวจริงนะเพราะว่าเราอาจจะเข้าใจตลาดไม่มากพอเราก็กลับมาเรียนรู้และปรับจูนออกอาวุธใหม่ออกอาวุธใหม่ออกอาวุธใหม่ประมาณ สี่ถึงห้า รอบเราจะเริ่มคลำทางถูกแล้วและตอนนั้นเราจะบอกตัวเองได้คำตอบมันจะอยู่ที่ความรู้สึกของเราว่าเฮ้ยทำแล้วมันฟินเว้ยมีผลตอบรับมาเว้ยมันทางนี้แหละที่เป็นทางของเราเราก็จะเจอในที่สุดและทั้งหมดที่ผมพูดมา นั่นหมายความว่าการที่เราจะเป็นคนโชคดีเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องนั่งรอโชคชะตาอย่างเดียว แต่หมายถึงเราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของความคิดการพูดการลงมือทำการสะสมความรู้ความสามารถต่างๆ จนกลายเป็นคนที่สามารถสร้างและคว้าโอกาสไว้ได้ นั่นแหละคือคนโชคดี